同学们好สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้เหล่าซือปูจะมาสอนพินอินให้กับเด็กๆ พินอินคืออะไรหรอ พินอินคือพยัญชนะ บวกกับสระ แล้วก็บวกกับวรรณยุกต์ผสมกันมา ก็เลยเป็นพินอินอ่านะมาวันนี้เหล่าซือปูก็จะมาสอนพยัญชนะก่อนละกันเนาะพยัญชนะง่ายมากเลย จะคล้ายๆคล้ายๆนะแต่ก็ไม่เหมือนทีเดียวนะ แต่อาจจะมีนิดหน่อยที่ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะเรามาดูพยัญชนะกัน เป็นไงล่ะ พยัญชนะเราง่ายไหมอ่ะดูอ่ะมาดูว่าตัวนี้ตัวแรกคือตัวอะไร ตัวนี้อ่านว่า ปอ ปอ ปอก็คือปอปลาออ่างอ๋อไม่ใช่อ่ะปอก็คือตัว B B พยัญชนะ เวลาภาษาไทยเราคือปอปลาเข้าใจยัง ภาษาอังกฤษมันมีทั้งบอใบไม้ใช่ไหมแต่ภาษาจีนอันนี้เลย เน้นตรงนี้เลยคือปอปลานะ จะไม่เปลี่ยนแปลง B ก็คือปอปลาจำให้ได้ปอ ต่อมา P ก็คือพอพาน พอพาน P พอพานอ่ะอันนี้เหมือนบ้างเหมือนบ้างอ่ะแต่ของเราก็คือเป๊ะตรงที่ภาษาอังกฤษเลย มันอ่านว่า P ก็คือพอพานพอนะ ตัวต่อมา M ก็คือมมคือมอม้ามมอม้า ต่อมา for for fun for for fun นะ for อ่ะตัวต่อมาเป็นตือ เตอต่อเต่านะ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัว D นะ ตัวนี้คือเป็นภาษาอังกฤษเขียนเป็นตัว D ก็จริง แต่เวลาอ่านจริงๆ คือเป็นดอเด็กหัวแตก ดอเด็กหัวแตกก็คือตอเต่า อ่าตอเต่านะ เป็นเตอนะ ไม่ใช่ดอเด็ก เวลาอ่านเด็กๆต้องจำไว้นะ อันนี้สำคัญมากเลย ต้องเป็นตอเต่าก็คือเตอ พยัญชนะมันคือตอเต่านะ แต่เวลาอ่านอ่านแค่เป็นอ่านเฉยๆอ่านเป็นเตอ แต่ความจริงแล้วคือ เวลาอันนี้ก็เป็นตอเต่าผสมออกมาเป็นพยัญชนะ ต่อมาตัวเธอ เธอเป็นตัวที เธอทอทหารเหมือนกันเลยเป๊ะทอทหารเธอ อ่ะทอทหารนะตัวที ต่อมาเนอ เนอก็คือเป็นตัว N N ก็คือเนอนอหนู พยัญชนะคือนอหนู อ่ะแต่เวลาอ่านอ่านเป็นเนอเฉยๆ แต่เวลาสมมติผสมกันก็คือเป็นนอหนูทอทหารตอเต่าเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมอ่ะต่อมาเป็นเลอ เลอ เลอก็คือตัว L เลอก็คือลอลิง เลอ ลอ เลอ อ่า เป็นตัวลอลิงนะ ต่อมา เกอ ตัวนี้มันอ่านว่าเกอ อ่า แต่ภาษาอังกฤษมันอ่านมาเป็นตัว G ใช่ป่ะ เออ อันนี้อาจจะจำยากนิดนึง แต่เราก็คือเราต้องจำให้ได้ก็คือตัวนี้อ่านเป็นเกอ นะ เกอก็คือกอไก่ อ่ะ ตัวต่อมาเป็นเคอ ก็คือตัว K เคอก็คือ K นะอ่ะเคอก็คือคอควายคือตัว K อ่ะตัวต่อมาเป็นเฮอเฮอตัว H เฮอฮอนคูนะเฮออ่ะตัวต่อมาเป็น G อ่าภาษาอังกฤษอ่านเป็น J ใช่ป่ะแต่นี้ภาษาจีนต้องอ่านเป็น G นะ G ก็คือเป็นจอจานอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนจอจานอยู่สามตัวเนี่ยสะกดกันยังไงอ่า ไม่งั้นงงตายเลยนะถ้าเกิดโอ้โหถ้าเรียนรู้แล้วเดี๋ยวเราซื้อบอกแล้วกันนะอ่ะจะทำยังไง G ตัวนี้ G เวลาคู่กับสระ E นะ เวลามีสระ E ไม่ว่าจะเป็น G เจีย เจียน เจียง เจียวว้าเนี่ยที่มันมีสระ E อ่ะสระ E จอจานสระ E ยอยักษ์วอแหวนสระ E เนี่ยใช้ตัวนี้นะตัว J จอจานนะอ่ะตัว Q Q ก็ใช้กฎเหมือนกับตัวจอจานแต่ Q ตัวนี้ไม่ใช่คอควายเป็นชอช้างนะก็เป็นอะไรชีชีเหมือนกันกฎกับของเขาก็คือบวกกับสระ E มีอะไรบ้างชีเชีย เชียวเชียนเชียงอ๋อเนี่ยพวกนี้คือใช้ตัว Q ตัวนี้นะตัวนี้ก็เหมือนกันที่บอกว่าจะมีชอช้างเหมือนกันเนี่ยมีต้องสามอันจะใช้กันยังไงอ่าถ้ามีสระอีก็คือให้ใช้ตัวนี้เข้าใจไหมต่อมาเหมือนกันเลยตัว C X อ่าตัว X นี่คือตัว C นะเราต้องจำให้ได้ C ซอโซ่มีเหมือนกันเลยสามตัวต้องใช้ยังไงกันสามตัวนะอ่ะใช้ยังไงก็คือถ้ามีสระ E ให้ใช้ตัว X คือ C ตัวนี้เช่น C เซีย เซียงเซียนเซียว อ่าใช่ไหมเซียว X สระ A ซอโซ่สระ E ยอยักษ์วอแหวนใช่ป่ะเซียวถ้ามีคำว่าสระ E เมื่อไหร่ก็คือใช้ X ตัวนี้นะอ่ะต่อมา อ่ะเรามาจอจานอีกตัวละเมื่อกี้ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ต่อมาตัวที่สองคือตัวนี้จอจานแต่ตัวจอจานตัวนี้คือทำไมมันเป็น Z H ถ้ามี Z H C H S H ให้ห่อลิ้นอ่าเราจะไม่ออกจือธรรมดาเราจะออกเจอนี่คือลิ้นเราซื้อห่อขึ้นเจออ่าที่เราซื้อแทนที่รอเรือเข้าไปเห็นปะลูก อ่าก็คือทำไมให้ห่อลิ้นเจอ เจอนะเจออ่าเมื่อมันอยู่กับอ่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราซื้อสอนอีกทีหนึ่งอ่าต่อมาชื่อ C H C H ก็คือชอช้างตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง นะห่อลิ้นเหมือนกันชื่ออ่านี่คือลิ้นเราซื้อชื่อ ชื่อนะอ่ะตัวต่อมา ตัวนี้ซอโซ่เหมือนกัน H H ห่อลิ้นค่ะเราต้องห่อลิ้นอัตโนมัติเลยนะก็จะเป็นอะไร อ่ะเป็นชื่อห่อลิ้นเลยอ่าก็คือซอโซ่นะอันนี้คือตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สองซอโซ่นะชื่อ อ่ะชื่อ ได้ไหมชื่อห่อลิ้นอ่ะตัวสุดท้ายไม่มีแต่ตัวนี้ต้องห่อลิ้นโดยอัตโนมัติเลยเป็น ยื ยืตัว R ตัวนี้คือยือ่ะตัวของมันอ่ะยืตัวนี้อาจจะแปลกนิดนึงแต่เราก็แค่จำเฉยๆเนาะอ่ะต่อมาค่ะเรามาดูตัวตัวนี้จอจานเหมือนกันแต่ไม่มี H ไม่ต้องห่อลิ้นอ่ะอันนี้คือตัวที่สาม นะเมื่อกี้จอจอจานหนึ่งสองและสามนะตัวนี้ก็คือจือออกธรรมดาอ่าจือไม่ต้องห่อลิ้นลิ้นอยู่ที่ฟันล่างจือจือตัวต่อมา ชื่อ ชื่ออันนี้คือตัวที่สามนะอันนี้หนึ่งอันนี้สองชอช้างอันนี้ชอช้างตัวที่สาม ชื่อ ชื่ออ่าได้ไหมชื่อลิ้นอยู่ที่ฟันล่าง ชื่อตัวต่อมาเป็น ซื่ออ่าไม่ต้องห่อลิ้นลิ้นอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมฟันล่างชื่ออ่านี่คือตัวที่หนึ่งอันนี้สองอันนี้ตัวที่สามนะอ่ะซื่อนะซื่อ ได้ไหมอ่ะซื่อ ต่อมาค่ะตัวนี้ e หรือ e อ่ะออ่างหรือยอยักษ์ได้บางทีอ่ะมันตัว y ตัวตัวนี้คือเป็นตัว e ใหญ่หรือ e เล็กเอ้ยเป็นได้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรกึ่งพยัญชนะและกึ่งสระอ่ะมันเป็น e เล็กไม่ได้ e เล็กก็คือเป็น e เป็นสระ e เล็กของเขาก็คือเป็นตัว i ลูกอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนสระกันเนาะอันนี้คือ e ใหญ่ e ใหญ่คืออ่ากึ่งพยัญชนะและกึ่งสระนะมันเป็นได้ทั้งสองอย่าง มันก็คือสระนั่นแหละแต่มันเป็นทั้งพยัญชนะและสระ กึ่งพยัญชนะและกึ่งพยัญกึ่งสระนะอ่ะมาต่อมา u อ่ะ e กับ u e ใหญ่กับ u ใหญ่เราซื้อให้ชื่อมันคือ e ใหญ่กับ u ใหญ่มันสองตัวนี้คือกึ่งพยัญชนะและกึ่งสระนะอ่า u ก็คือทำไมเป็นออ่างหรือเป็นวอแหวนก็ได้นะโอเค นะอ่ะเราซื้อจบคลิปพยัญชนะเพียงเท่านี้ค่ะ ใจเจียนสวัสดีค่ะ